เป็ดย่างปีกไก่ซอสแดงน้ำผึ้ง เครื่องปรุงง่ายๆค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำอาหารกันง่ายๆเนาะ ส่วน ของเป็ด ที่ซื้อมาวันก่อนค่ะ ก็ตอนนี้เราใส่น้ำมันจะทำตอนนี้จะทอด เขาเรียกอะไรนะคะเฟรนช์ฟราย แต่จะทอดให้เขาแบบ สไตล์ที่บ้านที่ทอดกันประจำคือมันจะถึงเย็นแล้วก็ยังกรอบอยู่นะคะ มีวิธีทำง่ายๆเลยค่ะ อันดับแรกก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนก่อน แล้วก็เตรียม กระดาษซับมัน วางไว้พอน้ำมันร้อนเดี๋ยวเราจะใส่ อะไรนะคะเฟรนช์ฟรายลงไป อันนี้คืออกไก่ไม่ใช่ค่ะอกเป็ดย่าง วันนั้นไปตลาดซื้อ เขาเรียกนะข้าวหน้าเป็ดค่ะแล้วก็ซื้อแยกมาอีกต่างหาก แต่ไม่ได้กินก็เลยเอามาทำวันนี้ ทำให้คุณลุงค่ะเป็นเป็ดซอสน้ำแดง ซอสแดงน้ำผึ้ง เอาไปอุ่นให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็เตรียมไว้อันนี้คือปีกไก่บนหรือ2ปีก เรื่องของเรื่องคือ เขาเรียกอะไรนะคะเป็ดมันน้อยกว่าคุณลุงไม่อิ่ม เดี๋ยวได้จะหมักไก่นะคะก็มีพริกไทยเกลือง่ายๆค่ะผงปรุงรส ทำง่ายๆเลยค่ะ อาหารของคุณลุงอ่ะจะไม่ยุ่งยากจะไม่มีเครื่องปรุงเยอะจะมีเกลือพริกไทยผงปรุงรสซีอิ๊วขาว ประมาณนี้ค่ะ หมักๆแล้วก็ทิ้งไว้นะคะเดี๋ยวเราจะมาทอดกันค่ะ แต่ก่อนจะทอดเดี๋ยวเราไปคลุกแป้งด้วย ตอนนี้น้ำมันร้อนแล้วเราจะใส่เลยค่ะใส่เฟรนช์ฟรายลงไป ถ้ามีเครื่องวัดอ่ะ ถ้าเป็นเครื่องทอดเฟรนช์ฟรายจริงๆอ่ะรอบแรกก็อยู่ที่70 องศา แต่อันนี้ไม่มีก็กะๆเอานะคะพอร้อนแล้วก็ใส่ลงไปรอบแรก ก็คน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 ให้ทั่ว แล้วก็พักไว้ ทีนี้เรามาเตรียมของค่ะระหว่างที่พักรอเฟรนช์ฟรายเรามาเตรียมหั่นผักกันค่ะ คืออาหารต้องครบนะคะมีผัก มี ไขมันมีโปรตีนมีอะไรต้องให้ครบค่ะของคุณลุงเพราะแกอายุเยอะแล้ว ต้องให้กินให้ครบอาหารของแกทุกมื้อต้องมีผักค่ะ มันมีแตงกวามีอะไรก็ทำเป็นสลัดผักสดค่ะอันนี้ ก็มีแตงกวาก็หั่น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 ไป แล้วแต่จะหั่นยังไงนะคะแต่ที่บ้านอ่ะคุณลุงเขาจะชอบทานเป็นชิ้นเล็กๆทุกสิ่งทุกอย่างของเขาต้องชิ้นเล็กๆเขาขี้เกียจเคี้ยวเขาบอก หั่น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 ไปเลยค่ะ ผักอะไรก็ใส่ได้หมดแล้วนะคะ แล้วแต่ที่ชอบค่ะ ของคุณลุงก็จะไม่มีอะไรมากมาย ก็มีแตงกวา แล้วก็อะไรนะ สลัด ใบสลัดค่ะ แล้วก็มะเขือเทศ สลัดก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆของแกฝอยๆ แล้วแกก็จะมาสับของแกอีกทีหนึ่ง กินง่ายๆค่ะ ใส่ใจนิดๆหน่อยๆ สำหรับผู้สูงวัย การทอดเฟรนช์ฟรายนะคะ ที่จะให้กรอบจริงๆ คือทอดระดับแรกก่อน พอสุกกึ่งกึ่งกลางๆ ใกล้ค่อนข้างไปทางสุกมาก เราจะตักออกแล้วก็ซับมันทิ้งไว้นะคะ แล้วก็จะมีรอบสอง แล้วเราก็จะทอดอีกที อันนี้คือหอมแดงกับกระเทียมค่ะ เป็นกระเทียมโทน แล้วก็หอมแดงปอกเปลือกใส่ตู้เย็นไว้ ขี้เกียจนั่งปอกทุกวัน ตอนนี้ก็คือเฟรนช์ฟรายใกล้จะได้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็ คืออาหารของคุณลุงอ่ะ ทุกจานอ่ะ ต้องมีกระเทียมสด แล้วก็หอมแดงสด โรยลงไปด้วยค่ะ คือทำกับข้าวก่อน แล้วก็เอาหอมแดงกับ กระเทียมอ่ะ สับสับสับให้ละเอียด แล้วก็เอาโรยข้างหน้าอีกทีหนึ่งค่ะ ของแกจะต้องมีทุกมื้อค่ะ ไม่ใช่แต่ของแก ของคุณป้าด้วยก็มีทุกมื้อค่ะ คือเน้นของสดๆ พวกนี้ต้องกินมันดีค่ะ ช่วงนี้โควิดมันเยอะ แต่ถึงไม่มีโควิดก็ทำอย่างเงี้ยมาตั้งนานแล้วนะคะ โอเค ถึงตอนนี้เฟรนช์ฟรายเราได้รอบแรกแล้วนะคะ เราจะตักขึ้นพักไว้ค่ะ ตักขึ้นพักไว้ซับน้ำมันทิ้งไว้นะคะ ยังไม่สุกนะคะ สังเกตไหมคะ เวลาเราไปกินที่ไหนอ่ะ พอมันเย็นแล้วมันจะนิ่ม มันจะไม่อร่อย แต่อันเนี้ย เราพักไว้อย่างนี้สักพักหนึ่ง แล้วไปเตรียมอย่างอื่นทำอย่างอื่นให้เสร็จสับหมดเลยนะคะ แล้วกลับมาทอดอีกทีหนึ่ง แต่ทีนี้เฟรนช์ฟรายเย็นแล้วก็ยังกรอบอยู่ค่ะ อ๋อ แล้วก็แครอทกับมะเขือเทศ ถ้าจะให้ดี ถ้าจะได้จะ เขาเรียกอะไรนะ จะได้สาร พวกของที่อยู่ในผักกับมะเขือ แครอทกับมะเขือเทศอ่ะ เราต้องเอาไป โดนความร้อนก่อนนะคะ โดนความร้อนแล้วก็ เขาเรียกอะไรนะ มันจะดูดซึมได้ดีกว่าค่ะ สารอาหารที่อยู่ในผักของมะเขือเทศกับ แครอท มันจะดูดซึมได้ง่ายกว่า มันจะซึมเข้าไปในร่างกายเราได้ง่ายกว่า สารไลโคปีน จากมะเขือเทศ สารต้านอนุมูลอิสระ ใส่น้ำมันมะพร้าวค่ะ นิดนิดเดียว กระเทียมสับ ใส่ลงไปนิดหน่อย ไม่ได้สับไว้ แอบขโมยเอาที่สับไปเมื่อกี้มาใส่ ตอนนี้เราจะทำน้ำซอสค่ะ ทำง่ายๆเลยค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันมะพร้าวนิดหน่อย น้ำมันอะไรก็ได้ค่ะ ที่เพื่อนๆมี ไม่จำเป็นต้องเป็นน้ำมันมะพร้าว พอกระเทียมเริ่มหอมๆ เราก็จะตามด้วยน้ำค่ะ น้ำก็ทำนิดเดียว อันนี้ทำสำหรับที่เดียวแล้วก็ครั้งเดียวนะคะ ถ้าเพื่อนๆทำเยอะเพื่อนๆก็กะกะเอาตวงตวงเอานะคะ นี่คือซอสพริกค่ะ นิดหน่อย เพราะลุงว่าไม่ทานเผ็ด ใส่ซอสพริกลงไปนิดหน่อย และตามด้วยซอสมะเขือเทศค่ะ ซึ่งซอสมะเขือเทศก็ได้มาแถมมาจากพิซซ่า ไปกินพิซซ่าแล้ว กินไม่หมด เราห่อกลับบ้าน เขาก็แถมพิซซ่ามาด้วย ก็เอาซอสมะเขือเทศจากพิซซ่าน่ะมาใส่ อันนี้ใส่ไป5ซองค่ะ แต่อันนี้ไม่มีน้ำตาลนะคะ ใส่แต่น้ำผึ้งค่ะ ปรุงง่ายๆเหมือนเดิม เกลือ พริกไทย น้ำผึ้ง ก็ปรุงให้ออกเค็มๆ เค็มๆหวานๆค่ะ แต่ไม่เค็มปิดไม่หวานปิดนะคะ เอากลมกล่อมค่ะ ชิมเอาค่ะ อาหารนะถ้าจะให้อร่อยต้องชิมให้มันถูกปากเราเอง ทำกินที่บ้านนะทำง่ายๆค่ะ ทำไปชิมไป ชอบแล้วก็หยุด อาหารมันเขาเรียกอะไรนะ มันไม่มีสุดตายตัวค่ะ เนี่ยเราจะเคี่ยวอย่างเงี้ย คนอย่างเงี้ย แล้วก็ทำไปปรุงไปชิมไป แล้วก็เคี่ยวให้เขา ให้เขางวดลงไปอีกนิดนึง เห็นไหมคะ มีผงปรุงรสนิดหน่อย อันนี้เป็นผงปรุงรสผักนะคะ แล้วก็เกลือนิดหน่อย ตามด้วยพริกไทย อันนี้เป็นพริกไทยดำนะคะ พริกไทยดำนิดหน่อย ที่เครื่องปรุงจะมีอยู่แค่นี้ค่ะวนเวียนไปอยู่แค่นี้ผงปรุงรสพริกไทยเกลือซีอิ๊วขาว จะวนๆกันอยู่แค่นี้ค่ะ อันนี้เป็นน้ำผึ้งค่ะ ก็กะกะเอาอะค่ะ มันจำเป็นต้องเป๊ะๆเหมือนที่บอกทำไปชิมไปค่ะ อร่อยแล้วก็หยุด ถ้าเพื่อนบอกว่า ทำไมไม่บอกเป็นสูตรเป็นช้อนเป็นอะไรไป คือเอาจริงๆนะการทำอาหารน่ะ แล้วถ้าเราตามสูตรอ่ะ มันก็เขาเรียกอะไรนะ มันก็ไม่ถูกปากเราอยู่ดีแหละ ก็ฉะนั้นก็คือทำให้ถูกปากเรา ก็ปรุงไปชิมไป สมมุติว่า ป้าชอบกินน้ำตาล3ช้อน เพื่อนๆอาจจะไม่ชอบน้ำตาล อาจจะชอบช้อนเดียว แล้วถ้าไปตามสูตรมันก็ไม่ได้ ก็คือเอาสูตรมาเป็นเขาเรียกอะไรนะคะ เป็นไกด์ไลน์ เอามาปรับปรุง ให้ได้ตามที่เราชอบ นะคะ เนี่ยเคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ เคี่ยวไปให้เขางวดลงไปอีกนิดนึง ให้เขาเหนียวอีกนิดนึง เดี๋ยวเราจะมาราด ซอสกันค่ะ ราดตัวเป็ดกับไก่กัน ทำง่ายๆอะค่ะ มีอะไรก็ทำดัดแปลงเอา เพราะมันเป็นอาหารที่เราทานเอง เราก็สามารถเลือกวัตถุดิบ เลือกสิ่งดีๆ ให้เข้ามาในร่างกายเรา ได้แล้วค่ะ พักไว้นะคะ อันนี้รอให้น้ำมันร้อน เดี๋ยวเราจะทอดเฟรนช์ฟรายรอบนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราก็หมักเนี่ยปีกไก่แล้วก็ใส่แป้งทอดกรอบลงไป คลุกนิดๆ ไม่เยอะค่ะ เพราะไก่เราสุกแล้วเอาเข้าไมโครเวฟให้สุกไปเลยค่ะ ปรุงเสร็จแล้วก็เอาเข้าไมโครเวฟให้สุกไปเลย แต่นี้เราก็มาคลุกแค่แป้งนิดหน่อย ให้เขาเกาะตรงผิวข้างนอก แล้วเดี๋ยวเราจะทอดเอาแค่สีมัน เราไม่ทอดนานค่ะ เพราะเขาสุกแล้ว รอน้ำมันนะคะ โอเค พอน้ำมันร้อนแล้วรอบสองก็ใส่เฟรนช์ฟรายลงไปค่ะ แล้วก็เตรียมกระดาษซับมันอีกชุดใหม่ วางไว้ไม่ให้เขาอมน้ำมันนะคะ ให้เขาซับมันได้เยอะๆ ออกไปให้ได้เยอะๆ อันนี้ครัวเขาเล็กอะค่ะ เคาน์เตอร์ครัวเขาไม่มีกว้างขวาง มันก็เลยต้องได้วางของนิดหน่อย ก็จะฉุกละหุกนิดนึงนะคะ ช่วงนี้ยังอยู่ในช่วง holiday อยู่ค่ะ ช่วงนี้ไฟแรงเลยนะคะ เพราะเราจะทอดไม่นาน ทอดเอาแค่สีเหลืองกรอบ เดี๋ยวเราก็จะพอแล้ว แต่ทีเนี้ยเขาจะกรอบนานเลยค่ะ ถึงเย็นเขาก็ยังกรอบอยู่ค่ะ ช่วงที่เราตอนหลังเนี้ยเราเร่งไฟแรงอ่ะ เขาเรียกอะไรนะ เป็นการไล่น้ำมันออกจากในเฟรนช์ฟรายด้วยค่ะ ที่ว่าเขาดูดซึมเข้าไปข้างในเฟรนช์ฟรายอ่ะ เป็นการไล่น้ำมันออกมาด้วยค่ะ เห็นไหม เสร็จแล้ว ทีนี้เพื่อนๆก็จะได้เฟรนช์ฟรายที่กรอบๆอร่อย ที่บ้านทำอย่างนี้ประจำค่ะ ลองทำดูนะคะ อันนี้ทอดไก่ค่ะ ทอดแบบง่ายๆ เพราะว่าบอกแล้วว่ามันตอนเราหมักอะ หมักเสร็จแล้วเราก็เอาเข้าไมโครเวฟให้สุกเลย แล้วก็มาคลุกแป้ง แล้วก็มาทอด ทีนี้เราทอดเอาแต่สี ช่วงนี้เราก็เตรียมเป็ด เตรียมสลัด เตรียมอะไรของเรา เตรียมจานให้เรียบร้อย พอไก่สุกปุ๊บ เดี๋ยวเราก็จะเอาไก่ไปเรียงคู่กับเป็ด แล้วทีนี้เราก็จะราดซอส คือมันก็จะเป็นอาหารจานเด็ดของที่บ้าน คุณลุงเขาจะชอบมากค่ะ กลับด้าน เห็นไหมคะ ใช้เวลาไม่นาน รักกันชอบกันก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ อาจจะไม่มีสาระอะไรมากมาย แต่ก็ทำด้วยใจค่ะ อุปกรณ์ก็ไม่ครบ ตามโซเชียลก็ไม่ทันแก่แล้วช่วยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ โอเค ไก่เราสุกแล้วค่ะ ตักไก่มาพักไว้ ตอนนี้เราก็จะมาผัดไอ้ พวกเห็ดกับแครอทกับมะเขือเทศของเรานะคะ จริงๆแล้วอ่ะอยากให้ผัดเห็ดกับมะเขือเทศก่อน เอ้ย ผัดเห็ดกับแครอทก่อน แต่ทีนี้มันใส่ไปรวมกันแล้วก็เลยอ่ะผัดมันทีเดียวเลย ก็เติมน้ำมันด้วยนะคะ เติมน้ำมันนิดหน่อย ใช้กระทะใบเดิมค่ะ เทน้ำมันออก แล้วก็มาผัด แล้วก็เติมน้ำมันมะพร้าวลงไปอีกนิดหน่อย เติมมะพร้าวลง น้ำมันมะพร้าวลงไปอีกนิดหน่อย แล้วก็ตามด้วยเกลือ เห็นไหมคะ น้ำมันมะพร้าวจิ๊กๆนิดเดียว ตามด้วยเกลือเหมือนเดิมค่ะ เกลือผงปรุงรส นิดเดียว หยิบมือเดียวค่ะ เห็นไหม นิดเดียว แล้วก็ พริกไทยค่ะ โรยๆลงไป ช่วงที่เราใส่เกลือลงไปอ่ะ เกลือเขาจะดึงน้ำออกจากเห็ดกับจากผักของเรานะคะ ทำให้เห็ดกับ พวกแครอทอะไรของเรานุ่มเร็วนะคะ เขย่าเข้าไป อาชีพแม่ครัวเก่าค่ะ คิดถึงเตาที่แบบฟูๆเนาะ เตาแรงๆ ชีวิตแม่ครัวชอบเขย่ากระทะ แต่ปวดแขนน่าดูเลยค่ะ อันนี้หยุดทำงานมา ตั้งแต่มาเที่ยวนี่ก็ 5-6 เดือนนี้ก็หยุดเที่ยว หยุดทำงาน เดี๋ยวกลับไปเขย่ากระทะอีกรอบ เติมน้ำค่ะ เห็นว่าแห้งไปก็เติมน้ำได้นะคะ เติมนิดเดียวค่ะ เติมให้แค่ผักเขานุ่มๆ เราจะไม่ปรุงอะไรเยอะๆแล้วค่ะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วสำหรับคุณลุง จริงๆ เอาจริงๆนะ อาหารฝรั่งนี่ทำง่ายนะคะ เครื่องปรุงมีไม่เยอะ รอให้เขานิ่มค่ะ โอเค นิ่มแล้วสุกแล้ว มาเลยค่ะ มาเตรียมจานกันเลย เห็นไหมคะ ของคุณลุงอ่ะจะครบเลย มี ผักสลัดสด มีผักสุก มี เนื้อหมูเนื้อไก่อะไรก็ว่าไป แต่ละมื้อ แล้วก็จะมีกระเทียมสดกับ หอมแดงสดราดบนโรยบน เขาเรียกนะคะ โรยบนผักสลัด อุ่นซอสค่ะ แอบชิม แอบชิม อุ่นซอสให้ร้อน เดี๋ยวเราจะเอาไปราดกันแล้วก็พร้อมเสิร์ฟนะคะ รอแป๊บหนึ่งค่ะ คุณลุงนั่งรอแล้ว เหมือนเด็กน้อยรอกินข้าว เมื่อไหร่แม่จะเสร็จนะ เมื่อไหร่แม่จะเสร็จนะ โอเค เสร็จค่ะ ราดเลย อันนี้นะ ถ้าเพื่อนๆมีไอ้นั่นน่ะ เขาเรียกอะไรนะ มีงาขาวคั่ว เอาโรยข้างบนด้วย จะสวยกว่านี้ค่ะ ที่บ้านไม่มีงาแล้วค่ะ ตอนนี้ ขี้เกียจซื้อเยอะ แล้วซื้อเด็ดไม่หมดก็เดี๋ยวต้องทิ้ง ไม่งั้นก็ต้องหอบกลับ ใกล้จะได้กลับบ้านแล้วเหลือ ใกล้จะได้กลับเบลเยียมเลยอีก2เดือน ตอนนี้กำลังช่วงกอบโกยเที่ยวอยู่ค่ะ ราดให้ทั่วเลยนะคะ ทั่วตัวเป็ด อกเป็ดย่างของเรา แล้วก็ปีกไก่ของเรา ราดไปเลยค่ะ รับรองถูกใจ อร่อย คนรับก็ดีใจ คนให้ก็ภูมิใจ เสร็จแล้วค่ะ เห็นไหมเอ่ย เพื่อนๆค่ะ ทำง่ายๆที่บ้านค่ะ เห็นไหมคะ ภูมิใจค่ะ ได้ทำให้คนที่เรารัก โอเค ขอตัวไปเสิร์ฟคุณลุงก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ